อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะว่าเขาอาจจะเหลือความหวังอยู่แค่นั้นในชีวิตเขา คุณไม่รู้หรอกครับว่าคนที่คุณเจอในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะขึ้นรถไฟฟ้า คุณจะเจอตามสถานีรถประจำทางนะครับ หรืออาจจะขับรถติดไฟแดง คุณไม่รู้เลยว่าใครบางคนเจออะไรมา เช่นนะครับ ใครบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัว ใครบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของความล้มเหลวในชีวิต บางคนที่เราเจอเขาอาจจะมีสถานะล้มละลาย บางคนที่เราเจอเขาอาจจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ บางคนที่เราเจอเขาอาจจะอยู่ในภาวะเศร้าเสียใจสุดๆจงระวังคำพูดของคุณเมื่อพูดกับใคร จงระวังความคิดของคุณเมื่อคุณคิดอย่างไรกับใคร เราจะต้องไม่ตัดสินใครแม้แต่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับการไม่ตัดสินเนี่ยมันมีข้อดีครับ คือทำให้ทั้งเราและเขาเป็นสุข คือเราหนึ่งคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคิดพูดรู้สึกกระทำสามารถส่งผลกระทบให้กับผู้คนอื่นๆได้นะครับ แน่นอนครับเมื่อเรานะครับอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจและเราเผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น เช่น พูดเหยียดหยามคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ไอ้พวกห่วงหนี้ เคยมีคนพูดคำนี้กับโอป้าครับ พี่รู้ไหมครับว่าเขาไม่ได้คิดอะไร แต่โอป้าเสียใจมากๆเลยนะครับทำให้โอป้าเนี่ยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนกับตอนที่ฉันตั้งใจสุดว่าจะทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนรู้สึกแบบภูเขามันพังทลายลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าใครบางคนเนี่ยมีความคาดหวังในเรื่องการเงินคาดหวังที่จะเปลี่ยนชีวิตเขามากแค่ไหน หรือเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณบอกว่ามันก็แค่นั้นแหละ แค่นี้เองเหรอ คุณไม่มีแม้แต่คำขอบคุณ คุณไม่มีแม้แต่คำชื่นชม ใครบางคนอาจจะตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้ครับ หรือบางทีอ่ะคุณเดินออกไปข้างนอกคุณบอกเฮ้ยทำไมเดินช้าจังเลยวะ คุณกำลังจะไปขึ้น BTS เฮ้ยคนคนนี้รีบเดินเลยนะไหมฉันจะไม่ทัน BTS แล้วเนี่ย คุณไม่รู้หรอกเขาอาจจะเจ็บขาหรืออาจจะพิการอยู่ก็ได้ หรือใครบางคนเขาอาจจะล้มเหลวด้านการเงินในวันนั้นก็ได้ เราไม่รู้เลยครับว่าใครแต่ละคนเจออะไรมา แล้วคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนเรา ว่าเราเจออะไรมาเช่นเดียวกัน จงอย่าตัดสินใครครับ เพราะเมื่อเราตัดสินใคร เรากำลังตัดสินตัวเองครับ ทุกๆครั้งเนี่ยในทุกๆวันคุณจะต้องฝึกเรื่องของการสังเกตตัวเองครับ observer ตัวเองให้มากครับ ว่าวันนี้ฉันคิดอะไรอยู่ ว่าวันนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ว่าวันนี้ฉันพูดอะไร ว่าวันนี้ฉันทำอะไรอยู่ คิดพูดรู้สึกทำ นั่นคือคุณกำลังเข้าควบคุมจิตรู้สำนึกของคุณครับ หรือ conscious mind เพราะจิตรู้สำนึกมีหน้าที่คิดพูดทำและรู้สึก เมื่อเราเข้าควบคุมสิ่งนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ย 80-90% ครับ มันจะทำให้ message นะครับ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกหรือคิดเนี่ย มันถูกส่งไปที่จิตใต้สำนึกครับ แน่นอนถ้าควบคุมมันนะครับ ไม่ให้มันคิดลบ ไม่ให้ตัดสินคนอื่น คือควบคุมให้อยู่ในลูปของความคิดที่ใช่ คิดบวก คิดใช่ คิดดีๆ มันก็จะถูกเป็น message ดีๆเข้าไปยังจิตใต้สำนึกหรือ unconscious mind ครับ แน่นอนจิตใต้สำนึกมีหน้าที่ yes and more ให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณร้องขอ ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว พอเวลาคุณคิดดีคิดใช่ โอเค คนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงินมาโอเค คนนี้เขาอาจจะเจ็บขาเขาเลยเดินช้า เฮ้ยโอเค คนคนนี้ที่เขายิ้มไม่ออกในวันนี้เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยวันนี้ที่คนคนนี้เขาเงียบเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ไม่เป็นไรเราอาจจะไม่รบกวนเขาหรือเราอาจจะไป push up ให้กำลังใจเขาพอเวลาที่คุณคิดดีคิดใน loop ที่ใช่คิดในแบบ inspiration น่ะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีกำลังจิตที่สูงครับคือคุณไม่ได้เสียพลังงานไปกับความคิดที่เป็นลบกับคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเราหนึ่งคนเป็นผลกระทบให้กับคนอื่นได้ จงระวังคำพูด จงระวังความคิด จงระวังความรู้สึก จงระวังการกระทำของคุณ และแน่นอนครับ ใครที่ทำสิ่งนี้ได้ พิมพ์เลยครับว่าฉันทำได้ ผมโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ